เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่า รวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ก็อีกเช่นเคย คนที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาพูดคุย หรือว่าหลายท่านที่ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็ต้องใช้คำว่าขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เพราะว่าหลายคนหลายท่านก็เข้ามาช่วยกดไลค์ให้กดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้กับช่อง เล็กๆแบบครูโด่งเนี่ยอย่างสูงนะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับ คงต้องบอกว่า เป็นการ ใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หลายคนอาจจะไม่ทราบว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญสูงนะครับ แล้วก็ ถ้ามีนะครับ ครูโด่งให้ราคาถึงเหรียญละ 2,000 บาท 2,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็ติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับ มาที่โด่ง SC 2375 ซึ่งเป็น Line ID หรือว่ามาที่ Facebook แฟนเพจครูโด่ง Coin ก็ลองดูนะครับ เหรียญที่ครูโด่งจะใช้คำว่ามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ โดยเฉพาะเหรียญ 10 บาทปีพุทธศักราช 2540 นี่ครับผม เหรียญ 10 บาทปีพุทธศักราช 2540 จำนวนการผลิตนะครับ9ล้าน3แสนกว่าเหรียญนะครับ ก็ 9 ล้านกว่าๆก็ต้องบอกว่า 9 ล้านกว่าๆนี่ ถ้าพูดถึงจำนวนการผลิตนี่ ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับ 10 ของการผลิตน้อยนะครับ 9 ล้านกว่าๆหลายคนไม่ทราบว่ามีราคานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคาก่อน ราคาเหรียญ 10 บาท เนี่ยที่อยู่ในมือของครูโด่งในปัจจุบันมีราคาเกินหน้าเหรียญไหมมีนะครับ ก็เฉลี่ยแล้ว 15 บาท 20 บาทก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ ก็อยู่ที่สภาพความสวยของเหรียญ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเข้ามาดู เหรียญปี 2540 เหรียญ 10 บาทนะครับ ปี 2540 ที่ครูโด่งประกาศรับซื้อเหรียญละ 2,000 บาท ดูนี่เลยนะครับ นี่คือเหรียญ 10 บาทปีพุทธศักราช 2540 ที่เป็นเหรียญ ไส้แตก เป็นเหรียญไส้แตกนะครับเหรียญไส้แตกเหรียญไส้เลื่อนสีเหรียญไส้เคลื่อน แล้วแต่คนจะเรียกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใน กลุ่มของนักสะสมหรือว่าคนที่เป็นช่างหรือแม้แต่ในงานที่ครูโด่งทำนะครับเราจะเรียกกันเหรียญนี้ว่าเหรียญ off center ก็คือบริเวณกึ่งกลาง ของไส้ที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ย มีการไม่ปั๊มแล้วก็มันไม่ตรง center นะครับมีการเยื้อง center ก็คือเยื้องจุดศูนย์กลางเยื้องจากจุดศูนย์กลางนะครับก็คือ off center นี่ครับผมเหรียญแบบนี้มีร้านใหญ่ระดับประเทศเขาได้ไปแล้วนะครับครูโด่งเคยประกาศรับซื้อไปเมื่อ ต้นปีที่แล้วสิประมาณต้นปีที่แล้วนะครับตอนนั้นให้เหรียญละ 1,000 1,500 บาท ตอนนี้ครูโด่งก็ปรับให้ขึ้นเป็นถึง 2,000 บาทนะครับแต่เน้นย้ำทำไมเหรียญ10 บาทปี 2540 แล้วเป็นเหรียญไส้แตกถึงมีราคาสูงก็เนื่องจากว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยด้วยนะครับถึงแม้จะผลิต9ล้านกว่าเหรียญ แล้วก็เป็นเหรียญไส้แตกแล้วก็เยอะด้วยแบบนี้ ก็ลองดูนะครับก็มีจริงเรารับซื้อจริงแน่นอนยืนยันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดครูโด่งได้มาครูโด่งก็จะนำมาแบ่งปันเนาะ แต่ว่าเหรียญไส้แตกเนี่ยวันนี้คงขออนุญาตไม่จับมาให้ดูเนาะเพราะว่า ครูโด่งเคยจับมาให้ดูหลายพศแล้วเดี๋ยวอยู่ใกล้มือไหม อ๋ออันนี้นะครับอันนี้ก็อยู่ใกล้มือหน่อยอันนี้ก็เป็นไส้แตกนะครับเห็นไหมนี่ตัวนี้เล็กๆอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็ลองดูถ้าเกิดใครมีและต้องการจะเสนอขายติดต่อมาที่ครูโด่งทิ้งเอาไว้ให้นะครับ คลิปนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.